ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มานะคะเพื่อนมาเด้อมาเด้อนะคะ วันนี้กินมื้อเที่ยงด้วยกันนะคะนี่เพื่อนเนาะต้มมาม่านะคะ ใส่ ดิมซิมด้วยนะคะเพื่อนนี่เนาะ ดิมซิมหมูนะคะเพื่อนแล้วก็มีไข่สองใบนะคะเพื่อน ไข่สองใบนี่พี่น้องนี่ว่าไข่นะคะ มาเด้อนะคะ มากินด้วยกันนะคะบ่มีหยังกินพี่น้อง กินมาม่ามื้อเที่ยงนะคะ มา <laughs> มื้อเที่ยงมาแล้วเด้อมาค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน มาเด้อนะคะ พี่น้องอันต้มมาม่านะคะนี่นะ มาม่าใส่ไข่นะคะ <laughs> โมเมนโจกใส่ไข่นะคะ มาม่าใส่ไข่นะคะ เพื่อนนี่แล้วก็ ใส่ dumpling นะคะ ดิมปิงนะคะ เขาเอิ้นอย่างก็นะคะ เกี๊ยวบ่แมนเกี๊ยวนะคะเพื่อนเอิ้นหยังกับสร้างเนาะค่ะเพื่อนนึกชื่อไม่ออกนะคะ มาเด้อมากินน้ำกันนะคะ มาเด้อหยุดสักนะคะ ใส่ไข่สองหน่วยเนี่ย นี่เนาะ ชอบกินนะคะ ชอบกินมาม่าใส่ไข่นะคะเพื่อน ต้มมาม่าเด่นเพื่อนแต่ว่าบ่ได้ตักน้ำมันมากินเพื่อนจะกินแต่ เส้นเนาะ เส้นแล้วก็กลับใส่ผักดอกแคเด้อพี่น้องเคยกินบ่เนี่ยต้มมาม่าใส่ผักแคนะ ผักอะไรก็กินได้นะคะเพื่อนเนาะ ขึ้นชื่อว่าผักเรามีเนาะเขามีผักอยู่แล้วนั้นเพื่อนบ่ต้องเลือกกินนะคะ บ่ต้องซื้อนะคะ มาเดินนะคะแซ่บคือเก้านะคะ ร้อนร้อนนะคะอากาศร้อนนะคะ มาเมื่อ นี่ ดิมซิมหมูเนาะเพื่อนมันห้อนนิดนึงนะ อร่อย แต่มันร้อนกินไม่ได้ อยู่บ้านไม่มีอะไรกินเพื่อน อยู่บ้าน2 วันแล้วไม่ได้ออกไปไหนเลย แต่ว่าเย็นนี้จะทำซุป ฟักทองนะคะเนาะพัมกินซุปนะคะ พอดีคุณสาออกไปข้างนอกมาเพื่อนเลยได้ฟักทองมาฟรีเนาะเขาให้มา ของบางอย่างก็ไม่ได้ซื้อนั่นเพื่อนดูแดมะม่วงเด็กที่ใบได้มา จนเน่าแล้วกินไม่ทันเนี่ยเนาะ ได้โละทิ้งแล้วเพื่อนได้มาถุงแบบใหญ่เลยกินไม่ทัน เน่าแล้วพี่น้องเอ้ย เน่าแล้ว ช่วงเทศกาลกินฟรีก็มีแบบของหลายๆอย่างเนาะเพื่อนก็เพื่อนฝูงกันก็แบ่งกันกินนะคะเพื่อนเนาะอย่างบ้านนี้มีผลไม้ บ้านนี้มีผักอะไรเงี้ยนะคะเพื่อนๆเราก็สามารถแบ่งกันนะจุนเจือกันได้นะคะนอนเพื่อนบางอย่างไม่ต้องซื้อนะคะ ห้อนห้อน พรุ่งนี้เพื่อนชวนไปกินข้าวข้างนอกอีกแล้วเพื่อนยังไม่รู้ว่าจะได้ไปเปล่า ดูสถานการณ์ก่อน ร้อนแล้วกินยาก ผู้ใดมีอะไรกินนะคะ มีมาม่า ติดบ้านก็ดีนั่นเพื่อนเวลาเราไม่มีอะไรกินเรามาค้นตู้เย็นมีอะไรก็เอามาใส่ใส่ไปนั่นเพื่อน เมื่อวานพี่ก็ นั่งดู YouTube นอนเพื่อน เจอ วิธีทำแกงโฮะนะคะเพื่อนก็เลยโอ้ อยากกินเมนูนี้มากเลย เดี๋ยวจะจัดแกงโฮะในไทม์นะคะ แกงโฮะนะคะ อยากกิน ของบางอย่างเราอยากกินเราก็จัดเลยนะคะ ร้อนจริงเพื่อน ว่าทำไม ถึงกัดแบบนั้น เพราะว่ามันร้อนนั่นเพื่อน แต่อร่อยมาก นี่นะคะเพื่อน เดี๋ยวพี่ใบจะขอตัวกินก่อนนะคะเพื่อนเห็นปะ ยังร้อนอยู่เลยนะคะถ้วยยังจับไม่ได้เลยร้อน ขอบคุณนะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวต้องไปก่อนละเด้อนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาว่ากันอีกครั้งนะคะก็วันนี้มันร้อนนะคะกินไม่ได้ ก็อร่อยดีนะเพื่อนอร่อยดี แต่ว่ามันร้อนนี่นะใครนะคะ บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ